สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Mmilo2512 กันอีกแล้วครับวู้ฮู้วู้เฮ้ว้าวเที่ยวตะเบอาจารย์ก็แบบอาจารย์สกิปต์ถอยเลย ซึ่งในวันนี้ครับ พวกเรา มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่าเกม Ben Omnitrix 10 Alien ก็ปกติเนี่ย Ben 10 เขาจะมี10 เอเลี่ยนใช่ไหมแล้วก็ไปได้เอเลี่ยนตัวใหม่ๆไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมจะเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวพวกเราลองไปโหลดกันเลยแล้วก็เล่นเพราะว่าเราโหลดไปแล้ว โอเค ปรับเสียงเรียบร้อยตอนนี้ โอเค เมื่อกี้เสียงมันดังคนเลยไปปรับนะ อันนี้เอา Classic Hidden Game หรือว่า Remember Game Classic Game มา โอ้ย easy อ่ะ easy เกิน easy เกินนะ ยังบอกชื่อตัวละครได้เลย ตัวนี้คนไม่รู้จักนะ คนดูแต่Ben 10 Classic อันนี้เบน นี่ Diamond Head ฮะ อันนี้อัพชักใช่ไหมอัพชัก อันนี้ Cannon Boss แล้วคนไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นเวอร์ชันไหนแต่เวอร์ชันแปลกจัง โอ้เอ็กโคเอ็กโคน้องคนจำได้อยู่ตัวนี้ชื่อว่าเอ็กโคเอ็กโคใช่ไหม ตัวนี้คนไม่แน่ใจไม่รู้นี่ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้จำได้ว่ามันมีสายฟ้า อันนี้ตัวอะไร Frankenstrike เหรอ แล้วคนไม่รู้นะถ้าเกิดพูดผิดพลาดก็ขอไปด้วย อันนี้ Ghost Freak โอเค Diamond Head Grey Matter Cannon Bolt White Mask แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ โหยง่ายจังเลยอ่ะ Cannon Ball Grey Matter White Mask Ghost Freak Ben โหยรู้หมดเลย ใช่คิว1 ล้าน เอาเบรนตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ Ghost Freak ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวต่อไป โอ้ congratulations slope of puzzle ว้าว มาเล่นต่อ งั้นเอา remember game remember เขียวนี้อยู่ตรงนี้ โอเค นี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม โคโค โค โค จำไม่ได้ โอ๊ย อะไรอะเมื่อกี้เราก็ลืม โอ้ อ้าวถูกด้วย อันนี้มั่วจริงนะ อันนี้ฟูอาร์ม หวยงงอ่ะ ออกมาอันนี้อัพชัก ถ้าอันนี้น่าจะเกรเตอร์ โอ้โหได้คะแนนมาน้อยอ่ะ โอเค overflow overflow โอเค overflow for arm โอเคโอเค overflow for arm ตัวสายฟ้าใช่ไหมเอาตัวนี้ overflow ให้มา โอเค ไวมัด Green Matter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  UFO ได้คะแนนไม่ค่อยดีแฮะตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้คิดกลาสเบน สองตัวนี้ไม่ได้จำเลย เอ้าถูกเฉย ตัวต่อไปไว้มาแล้วก็ชักเก็ตโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค อ้าว Solve the puzzle เสร็จแล้วเหรอ ได้คะแนนมา825 มา Hidden Game คือยังไง Hidden ซ่อนแอบ กดฟิก โอ้โหจะปึ๊บ นี่เหรอเขาเรียกว่าเกม Hide and Seek โอ้ยเสียบไม่ทันแล้ว โอเค ไม่ใช่ Double Head Green Matter ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ โอเคเอ็กโกโกโอเคอัพจักก็ตัวอะไรก็รู้ โอ้ ในเกมนี้มันยากจังเลยมันต้องใช้ความจำใช่ไหมความคิด ที่พวกเราคาดคิดไม่ถึงว่าจะเป็นตามที่พวกเราคิด อ้าว finish all puzzle โอเคก็คือ finish all puzzle โอเคมีเกมอื่นให้เล่นไหมอ่ะ ไม่รู้ครับเอาคลาสสิกก่อนแล้วกัน ลองทำ point ให้ได้เยอะที่สุดนะ ว่าพวกเรา จะได้ มีคะแนน point เยอะๆ มาได้เวลามือโปรมือเร็วไปที่สุดในจักรวาลนี้ ไวที่สุดในจักรวาลนี้ ต้องใช้ความไวใช่ไหม ความไว ได้700แล้ว ต้องทำพอยให้ได้เยอะๆแซงเขาให้ได้ แซงทีมนั้นให้ได้ แซงให้ได้เลย เวลาจะหมดแล้วอะ เลข ไม่กี่ นาทีไม่กี่วิ เปิดหน้าต่อไปแล้ว เสร็จพอดีโอ้โห โอ้ยไม่ทันนะ โหยได้มาพันกว่าเลยอะหุยอะไรกันเนี่ย ว้าว งั้นเกมต่อไปเกมอะไรดีอ่ะเอาคนว่าเดี๋ยวพวกเราไปโหลดเกมต่อไปกันเลยไหมเดี๋ยวคนลบเกมนี้ทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องเราคนมันเต็มนะคะมันต้องลบจริงๆนะ แล้วก็ไปโหลดเกมใหม่โอเคงั้นตัดไปตอนแรกกันเลยนะไปเลยปิ้ววับ เกมต่อไปมันก็คือเกม Oni Watch นะแบบโอ้โหอะไร นะ โอ้ยงงภาษาตัวเองไปหมดแล้วเกมนี้มันมีชื่อว่านะ Omniwatch 3D นะครับ ซึ่งหน้าตาปกมันก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวพวกเรามาเล่นกันเลย มันจะเป็นยังไงอ่ะ ไม่เคยเล่น โอ้โหบอกอายุมาด้วย คุณคิดว่ามันน่าจะมีแฮกเกอร์ฝังอยู่ในนี้นะ ก็ต้อง เปลี่ยนบทบาททำมั่วๆเราไม่รู้แล้ว21 คิดว่ามันดูแปลกไหม แล้วคนกลัวมิจฉาชีพคนมาอยู่ในเกมมาเด็ก เอาเป็นว่าใครที่เจอเกมที่มันต้อง มีแจ้งอายุนะต้องเหมือน ให้พวกเราลองไปดูก่อนนะคะว่าเกมนี้ดีหรือเปล่ามียอด วิวเยอะหรือเปล่าแล้วก็มีคนโดนแฮ็กเยอะหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีนะพวกเราก็ลองบอกอายุไปได้นะส่วนถ้าเกิดมันเนี่ยมีข่าวบอกว่าโอ้โหเกมนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพเยอะก็ไม่ต้องไปตั้งครับตั้งมั่วๆโอเคกด โอเคจะเล่นตัวอะไรดี ปลดล็อก Master Control ไหม ซ้ายโอ้ยไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวก่อน ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย มันจะได้ไหมอ่ะเขียนว่าตอนนี้ โอ้ไอกายนี่นะไอกายว้าวตอนนี้ทุกคนตอนนี้ในชีวิตจริงมันเป็นไอกายแล้วโอ้ยปล่อยพลังอะไรได้เนี่ยแล้วคุณไม่รู้นะปล่อยพลังเครื่องตาหรือเปล่านะคุณไม่แน่ใจนะว่าใช่ปะ โอเคอ้าวเสียงหมดเวลาตูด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  โอเคมาออมนิทริสตัวต่อไป ขอเป็น บิดวูฟเฟอร์ไหม โหยตอนนี้นะคุณกลายร่างหมาป่าแล้ว โอ้ยปล่อยขึ้นเสียงปากแยกตัว โอ้โหภูเขาทำลายเลย โอ้ยเสียงมาอีกแล้วตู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  โอ้ย นี่ทิกก็ชาร์จเร็วมากเลยเนาะ แชโอเหรอไม่เอาอ่ะแชโอไม่เอานั่นมันตัวมอมมี่ แฟรงเกนสไตรค์ไม่เอาอ่ะ
ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต เหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้กับห้างโลตัสลาดกระบังนะครับ
ฮะเวบิ๊กเหรอ อัพชัก กดฟรีก เอ็กโซเลต ลิปจอ ไวไวน์แคนนอนบอล อัปเกรดจึงฟลายไวมัส อะไรนะเกรแมตเตอร์ไดมอนเฮดโฟอาร์มฮิตบลัส ไม่รู้ครับอันนี้ทิดิโต้เหรอไม่ใช่นะดิโต้ไอกาย ที่เหลือคุณพูดชื่อไปหมดแล้วแต่ตัวนี้นะคุณไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรอ่ะมันอยู่ใน Ben 10 Omniverse ใช่ไหม ไม่ใช่นะ มาเดี๋ยวพวกเรายังไม่เคยลองตัวนี้งั้นลองไปเลยแล้วกัน ลองยังไง โอ้โห โอ้ตอนนี้ดังขวดที่สายฟ้าอยู่ที่ มันเป็นหนวดปลาหมึกที่งอกมาจากแขนคนใช่หรือเปล่าคนไม่แน่ใจนะปล่อยเรื่องสายฟ้าไม่รู้ครับว่ามีหรือเปล่าแต่น่าจะใช่นะใช่ ตืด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  โอ้โหออมนิทริกซ์โอ้โหใช้พลังไปแค่นิดเดียวเองตายแล้วเหรอ มาต่อไป ขอเป็น แล้วก็ไม่ดิโต้ดิโต้ไหม อัพชักดีกว่าอัพชักอัพชักอยากแปลงร่างเป็นอัพชักอัพชักอัพชักมีไหมอัพชักเบบี้เหรออัพชักนี่อัพชัก โอ้โหตอนนี้นะคนเป็นตัวที่กินได้ทุกอย่างเลยทุกคนมันมากินกัน จับ จับจับ จับ จับ อย่า ไปพลังลิ้นลิ้นรัวๆใช่ไหมนี่มันมีลิ้นหลายๆลิ้น ดึงมากิน อร่อย โอ้ไม่นะตืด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 ลอยแหวะ ไม่ลอยแล้ว โอ้ยพอร่างกายมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนพวกเรากินเศษเหล็กเข้าไปเลยไปไหวอ่ะเนี่ย แบบว่าแปลงร่างเป็นเวบิ๊กแล้วกัน เวบิ๊กมาขอแปลงร่างเป็น เวบิ๊กก่อนเวบิ๊ก โอ้ตอนนี้ตัวมันใหญ่มากเลยใหญ่กว่าบ้านดิโอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่มากอ่ะโหยบิวแก๊ส นั่นมันแกเหรอนั่นพวกเราต่อสู้กันเลยไปพลังคืนเตา ปล่อยพลังเลเซอร์คล้ายๆอุลตร้าแมนใช่ไหม ย่าน่าจะใช่นะ บิวแก๊สบอกว่า ไม่ไหวแล้ว โอ้จัดการบิวแก๊สได้แล้ว เสร็จภารกิจแล้วตึ๊ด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  โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอแปลงร่างมันออนิทริกต่างๆกัน โอเค ออมนิทริก เอาเป็น ของเอเลี่ยนฟรอสนะมัน นี่มันทำอะไรได้อะ แล้วก็ อ้าวไม่ได้จัดการแล้วมันตัวนี้มันคือตัวอะไรอะไม่รู้ แล้วก่อน โอ้โหไม่เข้าใจอันนี้ฮิวมังกรซอยใช่ไหม เอ็กโคเอ็กโค ตัวอะไรทั้งนั้นเลยเนี่ยตัวอะไร ไม่เคยเห็น เคยเห็นนะแต่ไม่รู้ชื่อมันแปลงร่างเป็นฮิวมังกรซอยนั่น โอ้ ตอนนี้เราคือ ตัวกลายเป็นไดโนเสาร์แล้วมีหางลูกตุ้มด้วยตุ้ม โอ้โหด็อกเตอร์แอนิมอล เละเลยต้องไปลา ตุ้ม ด็อกเตอร์แอนิมอล น่าจะตายไปแล้วนะทุกคนไม่ใช่ถึงกับขั้นตายหรอกแค่มันต้องแพ้ไปแล้ว โอเค โอเคหมดพลังแล้ว อันนี้ซิกเปลี่ยนกลายเป็นร่างปกติได้แล้ว ตืด โอเคลองอนิทริกส์แบบภาค Omniverse ดูบ้างสิ มันจะมันแบบไหนนะ โอ้โห ดีเลย ตัวอะไรดี มันแปลงร่างยังไงเนี่ย ขอแปลงร่างเป็นตัวที่มันเท่ๆหน่อยได้ไหม ขอแปลงร่างเป็นเจ้าตัวที่มันมีสายฟ้า
จราจร
ตัวไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ก่อสร้างปรับปรุง
ตัวนี้หรือเปล่า
ข้ามคลองหนอง
ตัวนี้อาจจะใช่นะเราไม่แน่ใจลองแปลง
ระบายน้ำ
ลอง
ไฟฟ้าแสงสว่าง
ตัวด้าน
จราจร
กดปี๊ดจ้า โอ้ ตัวนี้มันทำอะไรได้เนี่ย ไม่รู้นะคะตัวนี้เอาเป็นว่ากลับมาเหมือนเดิมดีกว่า ปิ้ว เปลี่ยน Omnitrix มันแบบรุ่นที่แบบอัปเกรดมา จากภาค Alien Force ใช่ไหมโอ้โหเจ๋งอ่ะ
ตอนนี้มีวัสดุอุปกรณ์วางกีดขวางทางจราจร
ขอ ว้าวตัวนี้ ที่มันเป็นบินได้ใช่ไหมคล้ายๆ Stingfly มาแปลงร่างเลยโอ้แล้วก็ โอ้ดูเหมือนว่าจะเป็นร่างอัปเกรดจาก Stingfly นะแล้วคนไม่แน่ใจนะครับ งั้นก็ลองบินไปดูก่อนสิ ตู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  ตู ชนหัวแตกเลย ตืดตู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  โอเค เราเล่นกันพอใจแล้วเนาะงั้นเอาเป็นว่าไว้สำหรับคลิปหน้าไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายเดี๋ยวก่อนอื่นพวกเรามาแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวโปรดของทุกคนกันเลยใครที่ชอบ เอเลี่ยนตัวอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะลงคอมเมนต์อ่ะ โอเคชอบตัวเอเลี่ยนตัวไหนที่สุดผมน้องคุณ ชอบ Heat Blast ที่สุดนะโอ้ที่สุดโอ้โหที่สุดนะครับงั้นเรามาแปลงร่างเป็น Heat Blast กันเลย โอ้มีไฟแล้วอาจไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับบ๊ายบายกดไฟ จ้า ตืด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 ไม่จ้า กลับมาเหมือนเดิมแล้วเหรอ